ราวที่มันก่อนหน้านั้นมันจบไปความสัมพันธ์
ค่ะ
เออมันด้วยเหตุผลอะไรยังไงคะ
ก็หนูว่าก็เป็นเรื่องปกติแหละค่ะ คนสองคนก็เออไม่ได้คลิกกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะจบดีกว่าอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
เอา
เวล
อืม
จริงๆว่าคือมันชัดเจนใช่ไหมตอนนี้แบบว่าหลายคนมันก็ยังแบบเออ
ใช่ใช่ใช่ก็ชัดเจนมากแล้วค่ะ
อืม
อืม
เป็นเรื่องของเวลาไหมคะก้าวเพราะช่วงหลังๆเราก็งานเยอะมากๆเหมือนกัน
เออเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดด้วยค่ะ
อ่า
อืมอืมจริงมันมันพยายามคุยกันมานานอืม
จริงๆมีได้คุยได้ปรับอะไรเงี้ย
ใช่ก็ปรับกันมาเป็นปีแล้วค่ะใช
เออก็เลย
่
จบคุยกันลงตัวไหมคะแบบว่าจบ
ก็ลงตัวค่ะก็เป็นการณวันที่ตัดสินใจเนาะก็ตัดสินใจทั้งสองฝ่ายค่ะว่าเออเราไปแยกย้ายกันดีกว่า
อืมอืม อืม เออ
ใครใครเป็นคนบอกก่อนก้าวว่าเรา
อืม
จริงๆ
ถอย
หนูว่าเราเราเราสองคนรู้เรื่องกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ตกลงกันเป็นการ
อืม
อืม
คุยกันมากกว่าค่ะ
แต่ เออแต่พอเราเห็นในไอจงไอจีอะทั้งสองฝ่ายดูไม่ดูสบายสบายดู
อืม
สบายเหรอ
ดูดูไม่ได้เจ็บอะไรดูแบบไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีโหมด
เออ
hurt บ้างไหมลูกหรือว่ายังไง
ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้แสดงออกแหละเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าไปทำไมแล้วก็เดี๋ยวมีคนมาถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเอาดราม่าไปใส่คนอื่นใส่เพื่อนใส่คนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
อืม
จริงๆเสียดายไหมคะเพราะว่าหลายหลายคนก็แบบเออเชียร์คู่เราแล้ว
อืม
เชียร์เพราะเออมันดูมันเหมือนเคมีมันลงตัวมาตอนตั้งแต่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้
ก็มองว่ามันแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ย
อหนูว่าทุกคนก็คงเสียดายแหละแต่ว่าก็เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะใช่
อืม จริงๆเกี่ยวกับเรื่องเอ่อตอนคบกันมันจะมีเรื่องงานคาบเกี่ยวกันการดูลงดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอน
อืม
อืม
จบไปแล้วเป็นมีปัญหาอะไรไหมคะลงตัว
เออไม่นะคะก
เออ็
ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรที่ค้าง
อืม อืมอะอย่าง
ปัญปัญหา
คา
แต่มัน
ที่เกิดขึ้นมันมันยืดเยื้อมานานอย่างก้าวก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าแบบเออ
เออคุยกันมาแบบ
จบไปต่อไม่ได้
อืม
เออคุยกันว่ามันมันจะเคลียร์ไหมอะ
หนูหนูว่ามันเป็นเรื่องของเออเราอยู่ในช่วงชีวิตที่เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วอายุยี่สิบกว่าแล้วแล้วเราก็อยากจะเห็น direction ของชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปต่อ แต่ไม่รู้จะไปยังไงอะไร
ใช่อะไรแบบนั้นเลย
แต่คือไม่ได้มีเรื่องมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
หัวเราะไว้ละกัน
อ่า
โอ้
ยังไง
<laughs> ยังไง
ยก้าว
ล้อ
ลูก
อย่านะ
เล่นไม่มีอะไร
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
เออ
เออ
ก็ณวันที่ตัดสินใจก็ตัดสินใจด้วยกันเลยอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้เหมือน move on เต็มร้อยแบบแข็งแรงแล้วเนาะแบบกลับ
อืม
ก็แข็งแรงค่ะแต่
มา เออ
เออ
ก็ยังบอบบางอยู่นะ
เออ
เออ
มีโอกาสเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะหรือว่าตอนนี้แบบมันต้อง
ก็คุยกันได้ปกติค่ะก็ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเออ
ค่ะ
ถือว่าจบสวยไหมกับกับความรักครั้งนี้
โสดโสด
ก็จริงๆตอนจบก็สวยค่ะ
อ่าอะไรยังไง
อ้าวอ้าว
อ้าวยังไงอ่ะ
หนู
อ้าว
เราสอง
ก้าว
หลังจากนั้นมันยังไงลูก
สองเด้งแล้วนะ
ก้าว สองสองอะไรนะ
โอเคค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออแต่หลังจากนั้นไม่รู้ว่า
เออ
ไม่รู้ค่ะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วเนาะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่า
เออ
เออแล้วเรา
ค่ะ
เอาจริง
ก็เลยได้ไปเที่ยวอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไป <laughs> เสียงสูง
เออคือยืนยันว่าแบบ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปตอนนั้นอยู่อเมริกา
ไม่ใช่เรา เออ
อาจจะชัดเนาะไม่ได้ไปกับพี่เกดเอาพูดเลยเออ
ไม่ได้ไปกับพี่เกด
เอ
เออแล้วมัน
แล้วพี่เกดยังไงคะ
แล้วกับพี่เกดนี่ยังไงคะ
มันจุดประกายกันมายังไง
ตกลงยังไงคะ
เออ
ครับมัน
กับพี่เกดก็พี่น้อง
หลายคนก็ไปจี้หลายคนไปจี้จุดเลยอ่ะแบบว่าเออเขาเข้ามาในช่วงจังหวะพอดี
เออ
คอมเมนต์บ่อยคอมเมนต์บ่อย
เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
โอ้โห
คนก็เชียร์สนั่น
จริงๆหนูว่าหนูกับพี่เกดก็แซวกันมาตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกันขอว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไร ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรอ่ะ
เออ
ตอบให้มีอีเวนต์
มันมีโอมัน มันมีโอกาสไหม
เธอสามเด้งแล้วนะ
ตอบให้มีอีเวนต์
เออมันมีโอกาสไหมกับกับพี่เกดเอง
เออ
เออ
เพราะตอนนี้ทางแม่กุ้งเขาก็หาลูกสะใภ้อยู่เหมือน
อืม
เออ
กัน
คือกับพี่เกดเนี่ยไม่มีแต่กับแม่กุ้งเนี่ยไม่แน่เอ้ย
อ้าว แสดงว่า
กูว่าปวดละ
แสดงว่า รักแม่กุ้งมากกว่ารักพี่เกด
ก็ใช่
เออเออแต่คือ
เออ
แล้วแม่เออ
ยืนยันยืนยันว่ากับพี่เกดตอนนี้นะตอนนี้สถานะ
ไม่มีไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
พี่น้อง
เออ
พี่น้องพี่น้องค่ะ
จริงๆมีหวั่นไหวบ้างไหมคะ
เออข่าวข่าว
เฮ้ยพี่
เออคน
ข่าว
เอาอะไรมาหวั่นไหวเดี๋ยว
เอาข่าวมัน
คนเชียร์เยอะ
ก่อน
ข่าวมันที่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 มาเงี้ยเพื่อแบบว่า
หยอดกันอะไรอย่างงี้
เออหวั่นไหวหวั่นไหว
เออใจอ่อนไปเลย
เอ้ยใจอ่อนเอ้ยพี่เกดเอ้ยเรามาลองคุยกันไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
พี่ก็คิดอยู่นะ
เออ
คิดหนักว่าจะทักจริงๆเหรอ
แต่เรารู้สึกไหมว่าเขาอาจจะจริงจังอะไรอย่างงี้
เออ
เออ
ไม่มีพี่เกดมันไม่จริงจังหรอก
หรอคือฝั่ง
อ้าว
เออ
เราไม่ทักฝั่งเขาอาจจะทักไง
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่เกดเขาก็ใช้ชีวิตชิวๆของเขา
อ่า สำหรับเราพี่เกดเป็นผู้ชายแบบไหน
เออ
เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักอบอุ่นไมโครเวฟ
เออ เออ
เออ
ทำไมแล้วทำไมไม่แล้วทำไมไม่มีโอกาสเปิดใจเออ
แล้วมันแล้วมันไม่เหมาะสมยังไงกับการเป็นแฟนเรา
มองบนแล้วนะเมื่อกี้
อืมหนูจะตอบยังไงดี
เออ
อ่าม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 า ก็พี่เกดก็เป็นคนที่น่ารัก แต่ก็อยู่ในที่ที่พี่เกดดีกว่า
อ่า
หรือจริงๆเราเกรงใจแจ็คกี้
เฮ้ย
เออ
ไม่มี พี่พี่แจ๊คก็ไม่มีอะไร
ฝั่งนั้นไม่ไม่ ฝั่งนั้นเขาถอยไปให้แล้วนะเขาถอยแล้วนะแม่น้องโบเขายอมถอยแล้วนะ
เออฝั่งนั้นเขายอมเขาแอบ ยกธงขาวเบา
ไม่เป็นไรก็ให้พี่แจ๊คมาแซวได้ปกติก็อยากแซวด้วยกับเข
อ่า
ๆหรือ
า
อ๋อที่เราที่เราทุกวันนี้คือแซวไม่ได้คิดอะไรใช่
เราจะ
ไม่ได้คิด
ไหมแซวเล่น
พี่แจ๊คคิดไหมล่ะหนูก็ไม่คิด
อ่า
ไม่คิดแซวไปงั้น
แต่จริงๆพี่เกดเขามีแบบว่ามีทักมาแบบจริงจังหลังบ้านอะไรอย่างงี้ไหมคะหลังไมค์
พี่เกดจีบจริง
มีมีล่าสุดล่าสุดลงรูปไงแล้วมันแบบเซ็กซี่ไปหน่อยนางก็จะแบบเบาได้เบาใช่ไหมแล้วนางทักมาแบบในไลน์ว่าเก้าโสดจริงเหรอ
เออ
เราก็ เราก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะ พี่เกณฑ์มันจะจีบฉันปะเนี่ย
ไอ้ไม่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 
ได้
เราก็เลยถามว่า เอ๊ะนี่ถามเผื่อใคร ให้เอ้ยถามเผื่อใครหรือเปล่ามีใครฝากถามหรือเปล่าอ๋อไม่มีไม่มีอืม
เออเออ
อื
เอ
ถามอะไร
ม
อ
อ่ะ
เตรียมเตรียมกดสลิงแล้วนะเตรียมกดสลิงแล้ว
เราได้
เอ
เออ
นะ
อ
ฉีดยา
เออ
ฉีดยา
เราได้ถามเขาไหมว่าจีบปะเนี่ยอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่ได้ถามมันรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่มันอาจจะเป็น
สมมติถ้า
สมมุติเลยเหรอ
แบบว่า
สมมติสมมติ
สมมติถ้าเขาเขาแบบรุกเราจริงๆอ่ะ
มันอาจจะเป็นสัญญาณมาหรือเปล่า
ๆอ่าถ้าเขาจีบจริงๆล่ะคะเก้า
เออ จีบจริงๆอ่ะกล้าตั้งรับยังไงดีเลย
พี่หนูว่ามันไม่มีมันไม่พี่
เออ <laughs> ยังเชื่อใจยังยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
ไม่เพื่อมันเป็นจังหวะโบ๊ะมาได้พอดีไง
ไม่ มันจะโบบาผีผลักขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
<laughs>
ไม่แล้วเรารู้ได้ไงพี่เกดไม่อยากจีบ
อุ้ยพี่เกดเขามีเยอ เขาเยอะ
เอาแล้ว
เขาเยอะต้องไปถามเขาดีกว่า
เออเออเออ
แต่ตอนนี้น้องก็โสดนะ
โสดมากมาก
เออ
เออ
ค่ะ
อ่ะแล้วนอกนอกจากพี่เกดมีหนุ่มๆคนอื่นเข้ามา
เพราะว่า
เออเข้า
จีบบ้างไหมฮะ
พี่โซเชื่อไหมไม่มี
จริงเหรอ
หรอ
จริง
เรารูปเซ็กซี่เยอะมากนะ
เพราะว่าเราแซวกันหรือเปล่า
ไม่แต่เออ
แต่เรา
มันไม่มีไง
เพราะว่า
แซบนะสาว
เราแซบเราโพสต์เราใส่ชุดสุดฤทธิ์นะ
มันไม่มี มันไม่มี
ไม่มีเหรอลูก
จริงๆหนูว่าคนคงคิดว่าแบบ มีคนเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าจีบ
อ่า
แล้วการเป็นข่าวกับพี่เกดคิดว่ามีส่วนไหมคะ
อะไรเงี้ย
ให้คนเออคน
ก็อ่านเนี่ยเนี่ยเนี่
กล้า
เออเออคนก็เลยไม่เข้า
ยต้องรีบปฏิเสธก่อนมันจะได้มีคนเข้ามา
อ๋อ
อ๋อที่รีบปฏิเสธ
เปิดใจอยู่ไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็เรื่อยๆค่ะจริงๆหนูไม่ค่อยแบบไปหาแล้วพอมันถึงอายุช่วงอายุจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมาโฟกัสกับงานดีกว่ามาโฟกัสกับตัวเองมาแบบ พัฒนาตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้รู้ใจตัวเองเผื่อคนถัดไปแล้วเราจะได้พัฒนาตัวเองไปคู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังอยากมียังอยากมีแฟนยังอยากมีความรักอยู่เนาะ
ก็ค่ะแต่ตอนนี้พักก่อนละกัน
เอออ่ะ
เออ
โอเค
เรียกว่าสแกนเยอะขึ้นไหมถ้าคนต่อไปแบบ
โอเคขอบคุณค่ะ
สแกนเยอะขึ้น
อืม
เยอะขึ้นมากค่ะ
จ้ะเออ
เออ